ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกันแล้วนะครับผม ปิงฟานทางนี้ ในที่สุดก็โผล่หน้ามาสักที ไปไปวันนี้อยากกินอะไรบอกมาเลยฉันเลี้ยงเอง คุณปู่สวี ลืมไปแล้วหรือเปล่าคะว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่ปิงฟาน อะ เจฉีโทษทีปู่ตื่นเต้นไปหน่อยที่เจอปิงฟาน สบายดีนะ มีหนูด้วยอีกคนนะคะคุณปู่สวี จ้าจ้าเสี่ยวเย่ปู่ขอโทษด้วยจริงๆ ขอโทษเฉยๆไม่ได้ ต้องชดใช้ค่ะ นี่คือลิสต์สิ่งที่สิ่งของที่หนูเขียนมาทั้งคืน คุณปู่คงจะไม่เบี้ยวหนูนะคะ ตุ๊กตาบาร์บี้ ตุ๊กตาหมีกระต่ายน้อยแกะน้อย จ้าจ้า ปู่ซื้อให้ยกห้างก็ยังได้ไปกันเถอะ ไม่น่าให้พวกเขาติดต่อกันก่อนหน้านี้เลย ไม่เป็นไรหรอก คุณปู่สวีก็ดูมีความสุขนี่ แต่ว่าฉันยังกังวล ผู้หญิงคนนั้นน่ะเหรอ ยัยนั่นหนีไปไหนไม่ได้หรอก กรมรักษาความสงบของจิงเฉิงไม่เหมือนที่อื่น ไม่ใช่ ฉันกังวลกับผู้มีวิชาตะวันตก พวกมันอาจจะเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างในการโจมตี อาจารย์เคยบอกไว้ว่าตะวันตกอยากครอบครองพื้นที่ของเรามาตั้งนานแล้ว บ้านตระกูลสวี เสี่ยวเย่ช้าหน่อยเดี๋ยวหกล้มนะ ตามหนูมาให้ทันสิ คิคิคิตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว มีอะไรจะพูดกับผมเหรอครับ ฉันจะพูดตามตรงเลยนะ วาติกันส่งเงื่อนไขมาให้กรมรักษาความสงบ ส่งมอบตัวเธอภายในห้าวันไม่อย่างนั้น เขาจะเดินหน้าเปิดศึกรอบด้านกับพวกเราทันที เปิดศึกรอบด้าน ทั้งที่ยังรับมือกับโลกมารไม่เสร็จดี เขาไม่กลัวว่าจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเองเหรอครับ นั่นแหละปัญหา เหมือนว่าทางโลกมารจะทำข้อตกลงสงบศึกกับวาติกันเรียบร้อยแล้ว ยังมีที่หนักกว่านั้นอีกนะ เหมือนว่าผู้มีวิชาตะวันออกตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ยืนยื่นมือเข้ามายุ่ง พวกเขาเห็นว่านี่คือปัญหาของเธอคนเดียว หา ดังนั้นถ้าเกิดศึก ฝ่ายเราจะมีแค่เธอกับกรมรักษาความสงบ อะ จริงสิ มีอีกสองฝ่ายยินดีที่จะช่วยเหลือ ฝ่ายหนึ่งคือตระกูลหลี่จินหลิน เธอน่าจะรู้จัก รู้จักครับ แล้วอีกฝ่ายล่ะ วัดหลัวซา วัดหลัวซา แต่ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ผมเพิ่งจะ ถึงยังไงพวกเขาก็เป็นผู้มีวิชาตะวันออก สยบภัยร้ายคือปณิธานของพวกเรา ยิ่งไปกว่านั้น เจ้าอาวาสวัดหลัวซาก็ดูจะชื่นชมเธออยู่ไม่น้อย เข้าใจแล้วครับ แต่ที่จริงไม่เป็นไร ต่อให้วาติกันมาก็ไม่ได้หมายความว่าเราสู้ไม่ได้ ผมเพิ่งจะฆ่าพระคาร์ดินัลของพวกเขาไปสามคนดังนั้น ถ้าต้องฆ่าพระสันตะปาปาอีกคนผมก็ไม่ถือ ฮ่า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  ต้องแบบนี้สิ จิตใจองอาจกล้าหาญ แต่เธอจะเอาพระคาร์ดินัลไปเทียบกับโป๊ปไม่ได้หรอกนะ ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ไหวจริงๆ ผมเรียกอาจารย์มาก็ได้ หา เธอมีอาจารย์ด้วยเหรอ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับผม